จะทำอย่างไรให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างต่อเนื่องในระยะยาว ควบคู่ไปกับการดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อม เพราะความยั่งยืนของธุรกิจเกิดขึ้นจากการพัฒนาในทุกภาคส่วนให้เติบโตไปควบคู่กัน ผู้ประกอบการจึงควรเข้าใจประเด็นด้านความยั่งยืนที่ทุกฝ่ายให้ความสำคัญ เพื่อการวางแผนและการดำเนินงานด้านความยั่งยืนที่ตอบโจทย์ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ ทั้งนี้ขั้นตอนการพัฒนางานด้านความยั่งยืนของธุรกิจ ประกอบด้วย 5 ขั้นตอนหลักด้วยกัน คือ 1. การระบุประเด็นสำคัญ หรือ Materiality 2. การกำหนดนโยบายและคณะทำงาน 3. การกำหนดกลยุทธ์ด้านความยั่งยืน 4. การดำเนินงานตามแผนงาน และ 5. การประเมินผลและรายงานผล เพื่อให้การพัฒนางานด้านความยั่งยืนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเหมาะสมกับบริบทขององค์กร บริษัทควรเริ่มต้นจากการระบุประเด็นสำคัญในขั้นตอนแรก ให้ครอบคลุมกระบวนการดำเนินธุรกิจ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย จึงได้พัฒนาเครื่องมือ Materiality Assessment Application เพื่อเป็นตัวช่วยในการวิเคราะห์ประเด็นสำคัญทางธุรกิจ และกำหนดกลยุทธ์ด้านความยั่งยืน โดยแอปพลิเคชันนี้จะแบ่งการทำงานออกเป็น 7 ขั้นตอน แสดงผลออกมาในรูปแบบ Materiality Matrix ที่ง่ายต่อการจัดระดับ และชี้ให้เห็นประเด็นสำคัญที่มีผลต่อความยั่งยืนของธุรกิจ เริ่มต้นใช้งาน Materiality Assessment Application ได้ง่ายๆ เพียงเข้าไปใน Set Link หลังจาก Sign in เข้าสู่ระบบแล้ว เลือกที่ Materiality Assessment ในหัวข้อ CG SD IR เลือกยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขในการใช้งานเพื่อเริ่มใช้งาน เมื่อเข้ามาแล้วจะพบคำอธิบายเบื้องต้น เพื่อให้ผู้ใช้งานได้ทำความเข้าใจ แล้วจึงเริ่มทำการวิเคราะห์ประเด็นสำคัญ ที่ส่งผลต่อความยั่งยืนของธุรกิจกันได้เลย Step ที่ 1 Value Chain Analysis คือการวิเคราะห์ห่วงโซ่คุณค่าในทุกกิจกรรมหลักของบริษัท ตั้งแต่การผลิตไปจนถึงการส่งมอบสินค้าหรือบริการ รวมไปถึงกิจกรรมสนับสนุนที่ช่วยให้การดำเนินกิจกรรมหลักเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยในขั้นตอนแรกนี้ จะช่วยให้เราเห็นภาพการดำเนินงานของธุรกิจอย่างครบถ้วน และเข้าใจว่ามีผู้มีส่วนได้เสียใดบ้าง ที่เกี่ยวข้องกับแต่ละกิจกรรมของธุรกิจ ซึ่งการทำงานของ Materiality Assessment Application ในขั้นตอน Value Chain Analysis นี้ ก่อนอื่น ผู้ใช้งานต้องทำการปรับเปลี่ยนหัวข้อของกิจกรรม โดยเพิ่มหรือแก้ไขกิจกรรม ให้ตรงกับการดำเนินงานของบริษัท หรือหากเห็นว่าทั้ง 5 กิจกรรมที่ระบบกำหนดไว้ เหมาะสมกับธุรกิจอยู่แล้ว ก็สามารถใช้ตามที่ระบบกำหนดได้เลย จากนั้นให้ใส่ข้อมูลในส่วนขององค์ประกอบหรือกระบวนการ และผู้มีส่วนได้เสียที่เกี่ยวข้องให้ครบถ้วน สำหรับการระบุผู้มีส่วนได้เสียจะมีรายการให้เลือก เพื่อช่วยให้การระบุผู้มีส่วนได้เสียง่ายขึ้น ผู้มีส่วนได้เสียบางกลุ่มอาจพบได้ในหลายกิจกรรม ผู้ใช้งานสามารถระบุซ้ำกันได้ โดยข้อมูลผู้มีส่วนได้เสียที่ระบุในขั้นตอนนี้ จะถูกเชื่อมต่อไปอย่างขั้นตอนต่อไปโดยอัตโนมัติ เมื่อใส่ข้อมูลในทุกหัวข้อครบถ้วนแล้ว อย่าลืมทำเครื่องหมายเพื่อป้องกันการแก้ไขข้อมูล หรือหากต้องการแก้ไข ก็สามารถปลดเครื่องหมายนี้ก่อนทำการแก้ไข และใส่เครื่องหมายอีกครั้ง เมื่อทำการแก้ไขเสร็จสิ้น เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอน Value Chain Analysis นี้เป็นขั้นตอนสำคัญที่ทำให้บริษัทได้เข้าใจในองค์ประกอบ กระบวนการ และผู้มีส่วนได้เสีย ที่มีผลต่อการดำเนินธุรกิจได้ง่าย และชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งข้อมูลผู้มีส่วนได้เสียที่เราได้ระบุไว้ในแต่ละกิจกรรม จะเป็นข้อมูลตั้งต้นในการทำความเข้าใจถึงความคาดหวังของแต่ละกลุ่มผู้มีส่วนได้เสียในขั้นตอนถัดไป Step ที่ 2 Stakeholder Engagement คือการมีส่วนร่วมกับผู้มีส่วนได้เสีย เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญสำหรับการดำเนินงานด้านความยั่งยืน โดยมีส่วนช่วยให้บริษัทเข้าใจความคาดหวังของผู้มีส่วนได้เสียที่เกี่ยวข้อง และนำข้อมูลนั้นมาประกอบการกำหนดแผนงานด้านความยั่งยืน เพื่อให้แผนงานที่บริษัทกำหนด ตอบโจทย์ความต้องการ และสร้างความพึงพอใจให้แก่ทั้งบริษัท และผู้มีส่วนได้เสียทุกกลุ่ม เริ่มจากการแก้ไขรายการผู้มีส่วนได้เสีย โดยการแก้ไขปรับลดนี้ไม่ได้เป็นการตัดผู้มีส่วนได้เสียออก แต่เป็นการจัดกลุ่มผู้มีส่วนได้เสียที่มีความใกล้เคียงกันเข้าไว้ด้วยกัน หากผู้ใช้งานต้องการเพิ่มผู้มีส่วนได้เสีย ต้องกลับไประบุเพิ่มเติมที่ขั้นตอน Value Chain Analysis หลังจากนั้นให้ผู้ใช้งานใส่ข้อมูลให้ครบทุกหัวข้อ และสามารถเพิ่มข้อมูลให้ตรงกับผู้มีส่วนได้เสียของบริษัทให้ได้มากที่สุด สำหรับข้อมูลในช่อง Issue นี้ คือการสรุปข้อมูลจากความคาดหวังและความสนใจของผู้มีส่วนได้เสีย รวมออกมาเป็นประเด็นด้านความยั่งยืน เพื่อนำไปใช้ในขั้นตอน Materiality Identification ต่อไป เมื่อใส่ข้อมูลครบทุกหัวข้อแล้ว อย่าลืมทำเครื่องหมายเพื่อป้องกันการแก้ไขข้อมูล ก่อนเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอน Stakeholder Engagement นี้จะช่วยให้เราได้ประเด็นความคาดหวังและข้อกังวลต่างๆ จากกลุ่มผู้มีส่วนได้เสีย ซึ่งจะเป็นข้อมูลตั้งต้นของการระบุประเด็นสำคัญด้านความยั่งยืนในขั้นตอนต่อไป Step ที่ 3 Materiality Identification หรือการระบุประเด็นด้านความยั่งยืนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ ซึ่งเป็นประเด็นที่ส่งผลกระทบได้ทั้งทางบวกหรือลบ อย่างมีนัยสำคัญต่อบริษัท และผู้มีส่วนได้เสีย ไม่ว่าจะในระยะสั้น กลาง หรือยาว โดยครอบคลุมมิติเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และสังคม ในขั้นตอนนี้จะพบกับ Issue ที่รวบรวมมาจากขั้นตอน Stakeholder Engagement อยู่ในช่องด้านซ้ายมือ ให้ผู้ใช้งานใส่คำอธิบายเพิ่มเติม แล้วจึงทำการยืนยัน Issue เพื่อนำไปสู่การสรุปรายการประเด็นด้านความยั่งยืน หรือ Material Issue โดยการคลิก Copy to Material Issue ส่วน Issue ไหนที่พิจารณาแล้ว เห็นว่าไม่ใช่ประเด็นสำคัญ หรือมีซ้ำกันอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องคลิกเลือกเข้ามาเพิ่ม โดยรายการ Material Issue ทางด้านขวามือนี้ จะถือว่าเป็นประเด็นด้านความยั่งยืน ที่องค์กรจะนำไปประเมินจัดลำดับความสำคัญต่อไป ผู้ใช้งานสามารถแก้ไขและเพิ่มเติม Material Issue ได้ ในกรณีที่พบประเด็นจากแหล่งข้อมูลอื่น นอกเหนือจากประเด็นที่ได้มีส่วนร่วมกับผู้มีส่วนได้เสีย เช่น ข้อมูล Megatrend หรือข้อมูลด้านความยั่งยืนของธุรกิจในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกัน เป็นต้น เมื่อตรวจสอบ Material Issue ครบถ้วนแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการใส่เครื่องหมาย เพื่อป้องกันการแก้ไขข้อมูล แล้วจึงเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอน Materiality Identification นี้จะทำให้บริษัทได้ทราบถึงประเด็นความเสี่ยง และโอกาสต่อการเติบโตอย่างยั่งยืนของธุรกิจในหลากหลายมิติ Step ที่ 4 Materiality Assessment คือการประเมินและจัดระดับความสำคัญของประเด็นด้านความยั่งยืน เพื่อการกำหนดแผนงานด้านความยั่งยืน ให้มีประสิทธิภาพ และเหมาะสมต่อบริบทขององค์กร โดยการประเมินระดับความสำคัญ จะพิจารณาประเด็นด้านความยั่งยืนใน 2 มิติ ได้แก่ ความสำคัญต่อบริษัท และความสำคัญต่อผู้มีส่วนได้เสีย ก่อนประเมินจะต้องเริ่มจากการตั้งค่าเมทริกซ์โดยกำหนดรูปแบบของตารางที่เลือกได้ระหว่าง 4x4 หรือ 5x5 กำหนดระดับความสำคัญตามค่าสีที่ปรากฏบนตาราง ระบุความหมายของสีต่างๆ และเกณฑ์การให้คะแนนระดับความสำคัญของผลกระทบทั้งต่อผู้มีส่วนได้เสียและผลกระทบต่อธุรกิจ หากเห็นว่าเกณฑ์การให้คะแนนที่ระบบตั้งค่าไว้ให้มีความเหมาะสมอยู่แล้ว ก็สามารถใช้เกณฑ์ตามนั้นได้เลย เมื่อเสร็จขั้นตอนแล้วให้ทำการบันทึกเพื่อเข้าสู่หน้าการประเมิน ที่ผู้ใช้งานจะให้คะแนนความสำคัญของ Material Issue ต่างๆ ทั้งในด้านที่ส่งผลกระทบต่อผู้มีส่วนได้เสีย และในด้านที่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจ ตามค่าคะแนนที่เราได้กำหนดไว้แล้ว พร้อมทั้งใส่เหตุผลประกอบ และหลังจากให้คะแนนแต่ละประเด็นในช่องด้านขวามือ จะปรากฏ Material Issue บนตาราง Matrix ตามค่าคะแนนที่ได้ประเมินไว้ ในส่วนนี้หากผู้ใช้งานต้องการแก้ไขการตั้งค่าตาราง Matrix ก็สามารถทำได้ โดยเลือกไปที่ Setting เมื่อผู้ใช้งานตรวจสอบการให้คะแนนประเมินทั้งหมดแล้ว ให้ทำการยืนยันและใส่เครื่องหมายเพื่อป้องกันการแก้ไขข้อมูล เมื่อดำเนินการขั้นตอนนี้เสร็จแล้ว ผู้ใช้งานควรนำเสนอข้อมูลที่ประเมินได้ เพื่อขอความเห็นชอบจากผู้บริหาร หรือคณะกรรมการบริษัท ก่อนที่จะยืนยันผลการประเมินในขั้นตอนต่อไป Step ที่ 5 Materiality Validation หลังจากดำเนินการประเมินระดับความสำคัญของประเด็นด้านความยั่งยืนเสร็จสิ้นแล้ว ผู้ประเมินควรนำเสนอ Matrix ที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว ให้แก่คณะกรรมการ หรือผู้บริหารระดับสูงสุด ที่กำกับดูแลการดำเนินงานด้านความยั่งยืนขององค์กร เพื่อขอความเห็นชอบต่อประเด็นสำคัญด้านความยั่งยืนเหล่านี้ อันจะทำให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องร่วมกัน และจะได้จัดสรรทรัพยากร เพื่อบริหารจัดการการดำเนินงานของบริษัทได้อย่างเหมาะสม รวมทั้งบูรณาการประเด็นสำคัญเหล่านี้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของกรอบการบริหารจัดการของบริษัท โดยข้อมูลด้านความยั่งยืนที่ผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการ หรือผู้บริหารระดับสูง จะนำไปดำเนินการแก้ไข เพื่อให้ได้ผลสรุปสุดท้ายในขั้นตอน Materiality Validation ซึ่งการแก้ไขทำได้ง่าย เพียงเลื่อนตำแหน่งของ Material Issue บนตาราง Matrix และใส่เหตุผลเพิ่มเติมประกอบการแก้ไข ผลลัพธ์ที่ได้คือ Materiality Matrix ในรูปแบบที่ได้รับการเห็นชอบแล้ว เพื่อนำไปประกอบการวางแผนการจัดการประเด็นเหล่านั้นต่อไป เมื่อเสร็จขั้นตอนแล้ว อย่าลืมใส่เครื่องหมายเพื่อป้องกันการแก้ไขข้อมูลก่อนเข้าสู่ขั้นตอนถัดไป ใน step ที่ 6 คือ Materiality Management จะเป็นการอธิบายแนวทาง และองค์ประกอบการบริหารจัดการประเด็นสำคัญด้านความยั่งยืน เพื่อให้ศึกษาก่อนนำไปวางแผนการบริหารจัดการสำหรับประเด็นที่มีความสำคัญมาก ควรกำหนดให้มีองค์ประกอบการบริหารจัดการให้ครบถ้วน ตั้งแต่นโยบาย เป้าหมาย ผู้รับผิดชอบ กลยุทธ์ การดำเนินงาน การวัดผล และการรายงานผล เพื่อนำไปต่อยอด สร้างผลสำเร็จในการบริหารจัดการธุรกิจให้เกิดความยั่งยืนต่อไป ใน step ที่ 7 คือการนำผลวิเคราะห์ประเด็นสำคัญทางธุรกิจที่จัดทำนี้ มาใช้เป็นแนวทางในการเปิดเผยข้อมูลการดำเนินงานด้านความยั่งยืนของบริษัท ไม่ว่าจะเป็นตามรูปแบบ One Report หรือรายงานความยั่งยืนในรูปแบบอื่น ๆ เพื่อใช้เป็นช่องทางหนึ่ง ในการนำเสนอข้อมูลการดำเนินงาน ให้ผู้มีส่วนได้เสียทุกฝ่ายรับทราบ อันเป็นการเสริมสร้างความโปร่งใส ความเชื่อมั่น และภาพลักษณ์ของการเป็นองค์กรที่ดีต่อไป ร่วมกันค้นหาประเด็นสำคัญด้านความยั่งยืน ที่ส่งผลต่อการเติบโตของธุรกิจตั้งแต่วันนี้ เพื่อต่อยอดให้ธุรกิจและทุกภาคส่วน เติบโตควบคู่กันไปได้อย่างยั่งยืน สร้างความมั่นคง และอนาคตที่สดใสต่อไป